นั่นไงล่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้
โอ้ย Happy birthday, Happy birthday to Gemini.
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ยังไงหมดแล้วเนี่ยนี่
ฮัลโหลโอเค ไม่ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้มันมีความพิเศษตรงที่
โอเค อย่าบอกนะคุณจะให้เงินผมจะสูดอย่างนี้เลยเหรอ
คุณต้องลองล้วงเข้าไป
ไม่
เอาผมพูดจริงๆคุณลองจับตรงนี้ดู
เออผมไม่เชื่อคุณหรอก
แล้วคุณลองดึง
เฮ้ย ไอ้บ้า อย่าบอกนะมันจะเหมือนใน TikTok ที่ฉันเห็นนะ เฮ้ย มีเปลี่ยนสี โอ้ยไล่เปลี่ยนสีหวังว่าจะมีเทา โอ้ยเยอะนะเนี่ยรวยอ่ะ ไล่เฉดสีได้ดี โอ้ยเยอะไปหน่อยวะเพื่อน อันนี้คือเงินคุณเหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้คุณรวยนะเนี่ย เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทำไม ผมรวยคุณก็รวย
เฮ้ย แป๊บนะโอ้โห โอ้โห
โอ้ยโหเก็บหน่อย เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ว้ายรวยแล้วรวยแล้ว โอ้ยขอบคุณมากนะเพื่อนชาย
ครับครับครับ Happy Birthday ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม
ครับ ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บอันนี้กันไหม
เก็บอันนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
เก็บไว้กับแม่
เฮ้ย
เก็บไงดีอะ
เอาพี่เขาเก็บมา
เปิดนิดนึงนะครับโอเคมาถ่ายรูปถ่ายรูป คุณแม่อวยพรก่อนคุณแม่อวยพรแล้ว
แม่ไว้ก่อน
มา อ่ะคุณแม่นิดนึง
ให้ลูกแข็งแรงแข็งแรงนะคะประสบความสำเร็จทุกสิ่ง ให้เป็นที่รักของทุกๆคนอย่างนี้ไปนานๆมีแฟนคลับทั่วโลกเพิ่มขึ้นทุกวันนะลูกนะ มารักหนูนะลูก
อ๋อขอบคุณโอ้ ขอบคุณค่ะ ติดไหมเนี่ย เฮ้ยม้าผมเห็นม้าไปไลฟ์แล้วม้าบอกว่า อะไรนะ สมรสเท่าเทียมแล้ว ไม่ติดนะโฟร์ทนี่ก็สวยโฟร์ทนี่ก็เก่ง ตายแล้วเขินเขิน
ครับขออวยพรเจมีไนน์บ้างดีกว่านะฮะ
อะไรนะ
อวยพรคุณบ้างดีกว่า
โอ้ยได้เลยได้เลย
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
ได้เลยมา
ให้วันเกิดปีนี้นะครับ ไม่ใช่แค่วันนี้ครับขอให้ทั้งปีนะครับเจมีไนน์มีแต่ความสุขนะครับผมขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับอยากเป็นนะครับผมแล้วก็
ครับผม
ขอบคุณ แฟนคลับทุกคนเลยกันครับที่รักเจมีไนน์มากขนาดนี้ครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าเจมีไนน์รับรู้ถึงความรักที่ทุกคนเลยครับในนี้มอบให้มาครับแล้วก็เจมีไนน์รักพวกคุณมากๆนะครับผม ครับผม
จริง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 
แล้วก็ นั่นแหละเรา เขาเรียกว่าอะไรนะเดินทางเข้ามาในวงการบันเทิงด้วยกันอะไรเงี้ยสองคนอะไรเงี้ยตั้งแต่เริ่มแล้วก็ผ่านอะไรมากันเยอะแยะเลยครับก็เหนื่อยมาด้วยกันสู้มาด้วยกันครับก็ ดูแลมาด้วยกันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยพอเราประสบความสำเร็จปุ๊บเราก็มีพี่ๆทุกคนมาคอยช่วยดูแลครับก็ขอบคุณมากที่เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะอีกหนึ่งกลุ่มคนใหญ่ๆเลยครับที่มาช่วยดูแลเจมีไนน์ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับในที่นี้นะครับดูแลเจมีไนน์ต่อไปนะครับผมก็ support เจมีไนน์ครับในวันที่เขามีความสุขนี่แหละพวกคุณก็มาร่วมแสดงความยินดีครับแล้วก็ในวันที่ เขาอาจจะท้อเขาอาจจะเหนื่อยนะครับก็ขอให้พวกคุณนะครับอยู่กับเจมีไนน์ไปนานๆตราบเท่าที่ทุกคน จะทำได้นะครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ เขารักผมเขารักคุณเขาดูแลผมเขาก็ดูแลคุณเหมือนกันแหละ
เอาอีกแล้วโอเค งั้นเดี๋ยว ทำไมนะ หอมแก้ม โอ้ยเนาะมัน
โอ้ยเนาะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปนิดนึง
มา ถ่ายรูปถ่ายรูป ได้เลยครับ
ขอบคุณมาก
แม่ๆที่อยู่ตรงนู้นเพื่อนๆผมที่อยู่ตรงนู้นแล้วขอบคุณที่สำคัญที่สุดนะครับทุกคนมากๆนะครับที่มากันในวันนี้นะครับยิ่งใหญ่มากๆนะครับเอาไปไหนอะ
เอาก็คุณขอบคุณผมนะผม
อยู่ก่อนค่ะ
โอเค
โอเค นั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาในวันนี้นะครับทั้ง3,000 คนและอีกหลายๆคนที่อาจจะไม่สามารถมาในวันนี้ได้นะครับดีใจที่ได้พบทุกคนมากๆแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
เย้ ทุกคนครับและส่งเสียงกับโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับผมวันนี้มาเซอร์ไพรส์นะครับขอบคุณมากครับโฟร์ทครับขอบคุณนะครับ
เจอกันใหม่
เจมีไนน์งงหรือเปล่า
ใช่ครับ
เขารักน้องโฟร์ทงอนหรือเปล่า
ไม่งอนไม่งอน
คุณแม่
ตาย
นี่กอดแน่นกว่าตอนกอดเจมีไนน์อีกนะ
ดู
เขากอดแน่นกว่าอีกนะ
อะไรอ่ะ What is this?